ചെറിയ പ്രിയവുമൊയാണ് ഇങ്ങനെ തോന്നോട്ട് പോകണം ആ ചമ്മൂഷം ഒന്നായിരുന്നു അന്ന് ഇന്നത്തെ പോലെയുള്ള ചമ്മൂഷമല്ല ഒരു മൂയിനും ചമ്മൂഷമായിരുന്നു ആ ചമ്മൂഷം ഒരിക്കലും അപ്പൊ ഈ ചമ്മൂഷം വിനസ് ആ ไอ้เลววะว่ามันอินอะไรเนี่ยโอ้ยอุยอ่ะไอ้คนเนี่ยยิ้มอยู่เอวเนี่ยอ่ะโอ้ยอุยวันนี้อ่ะอินอะไรเนี่ยวะไอ้คนเนี่ยยิ้มอะไรเนี่ยวะไอ้คนเนี่ยยิ้มอินอีกยังไงอ่ะเนี่ยไอ้คนเนี่ยยิ้มอะไรเนี่ยวะไอ้คนเนี่ยยิ้มอินอีกยังไงอ่ะเนี่ยไอ้คนเนี่ยยิ้มอะไรเนี่ยวะไอ้คนเนี่ยยิ้มอินอีกยังไงอ่ะเนี่ยไอ้คนเนี่ยยิ้มอะไรเนี่ยวะไอ้คนเนี่ยยิ้มอินอีกยังไงอ่ะเนี่ยไอ้คนเนี่ยยิ้มอะไรเนี่ยวะ